มาแล้วครับผมข่าวใหญ่ของแฟนๆ Spider-Man Marvel เพิ่งประกาศชื่อภาคใหม่อย่างเป็นทางการครับ Spider-Man Brand New Day ที่จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ครับวันที่ 31 กรกฎาคมในปี 2026 นั่นเอง บอกเลยว่านี่เป็นข่าวที่ทำให้แฟนๆเนี่ยตื่นเต้นสุดๆครับ เพราะว่าชื่อ Brand New Day เนี่ยนั้นมีความหมายที่ซ่อนอยู่นั่นเอง ซึ่งถ้าใครเป็นแฟน comic เนี่ยจะรู้ดีเลยว่ามันอ้างอิงมาจากเนื้อหาในหนังสือการ์ตูน The Amazing Spider-Man Number 546 นะฮะ ซึ่งถูกเขียนขึ้นในปี 2008 นั่นเอง และแน่นอนครับว่าทอมฮอลแลนด์ครับกลับมารับบทเดิมปีเตอร์ปาร์เกอร์อีกครั้งหนึ่งพร้อมด้วยเซนไดยาครับที่จะกลับมารับบทเป็น MJ และเจคอบบาตาลอนครับในบทแน็กลีน นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าซาดิซิงครับนักแสดงดังจากซีรีส์ Stranger Things ครับจะเข้ามาร่วมแสดงด้วยนะ แต่บทบาทของเธอเนี่ยยังเป็นปริศนาอยู่ ซึ่งหลายคนครับเดาว่าเธออาจจะเป็นเฟลิเซียฮาร์ดี้นะฮะหรือแบ็คแคทนั่นเอง ทีนี้หลายคนอาจสงสัยครับว่าภาคนี้จะเล่าอะไรจากชื่อ Brand New Day เราจะเดาได้ว่าเนื้อเรื่องน่าจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนจบของ Spider-Man No Way Home ครับจำกันได้ไหมครับว่าตอนจบภาคที่แล้ว Dr. Strange เนี่ยใช้เวทมนต์ลบความจำของทุกคนเกี่ยวกับปีเตอร์ปาร์เกอร์ทำให้ไม่มีใครจำเขาได้อีกเลย ซึ่งนั่นหมายความว่าปีเตอร์ต้องเริ่มชีวิตใหม่ทั้งหมดครับ และใน comic Brand New Day เนี่ยก็เล่าเรื่องคล้ายๆกันเลยครับ หลังจากที่ปีเตอร์เนี่ยทำข้อตกลงครับกับเมฟินโตครับเพื่อลบความทรงจำของคนทั้งโลกเกี่ยวกับตัวเขา เขาก็จะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ครับแบบไม่เคยเจอมาก่อน ดังนั้นมีโอกาสสูงมากที่ Spider-Man ภาคนี้จะดัดแปลงเนื้อหาจาก comic ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยเราอาจจะได้เห็นตัวร้ายใหม่ๆที่ไม่เคยปรากฏในจักรวาล MCU มาก่อนก็ได้ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับ คือ Spider-Man Brand New Day เนี่ยจะเข้าฉายหลังจากที่ Avengers Doomsday ที่จะมีกำหนดฉายวันที่ 1 พฤษภาคม 2026 ซึ่งมีการคาดเดาว่าหนังภาคนี้อาจจะมีการเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ของ Avengers โดยเฉพาะในเรื่องของ Multiverse เพราะใน No Way Home เนี่ยเราจะได้เห็นว่าจักรวาลของ Spider-Man เริ่มปั่นป่วนแล้ว และมันอาจจะส่งผลต่ออนาคตของตัวละครปีเตอร์ปาร์เกอร์ด้วยครับ สุดท้ายแล้วครับ Spider-Man ภาคนี้จะออกมาเป็นแบบไหน ตัวร้ายคนไหนจะโผล่มาบ้าง และปีเตอร์เนี่ยจะได้กลับมาเจอ MJ หรือเปล่าเนี่ย Spider-Man Brand New Day ครับเข้าฉายวันที่ 31 กรกฎาคม 2026 ใครรอชมภาคนี้อยู่ คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อจะอัปเดตข่าวหนังใหม่ๆ กับช่อง MR. Kai ด้วยครับผม